ดีครับ จากบริษัท Handuro Thailand นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กับตัว Product ใหม่ของเรานะครับ ก็คือตัว Handuro Sinclair Air Solar นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นชุด ฝึกนะครับ ให้สำหรับตัวแทนและก็ช่างเรานะครับ ที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการติดตั้ง เทคนิคการติดตั้งนะครับ การเซตค่า การวัดค่า Error Code ต่างๆนะครับ เราจำลองบอร์ด นะ fan coil คอยล์ร้อน บอร์ด fan coil เราออกมาไว้ข้างนอกนะครับ บอร์ดคอยล์ร้อนออกมาไว้ข้างนอกนะครับ IP module อะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ในนี้ก็แสดงสถานะนะมี temperature วัดหมด อุณหภูมิ ambient นะครับ อุณหภูมิลมร้อนที่ออกจากคอยล์ร้อนหมายถึงตัวนี้นะครับ อุณหภูมิ ท่ออัด นะครับ ด้านในอัดซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ จะมาแสดงตรงนี้ อุณหภูมิคอนเดนเซอร์คือหมายถึงน้ำยาเหลวที่ออกจากคอยล์ร้อนนะครับ น้ำยาเหลวมีตัวแล้วตอนนี้อุณหภูมิ ลมออกจากคอยล์เย็นนะครับ อุณหภูมิ ไฟเซนเซอร์ในคอยล์เย็น ตัวนี้จับที่เซ็นเซอร์น้ำแข็ง ตัวนี้อุณหภูมิ ambient เหมือนกัน มันจะใกล้เคียงกับ ค่าตัวนี้นะครับ จะ diff กันนิดหน่อยครับ นะ ตัวนี้หน้าจอ เราดึงออกมาให้เห็นด้วยนะครับ ความพิเศษของ Handuro Sinclair ก็คือมี Wi-Fi นะครับแอร์ตัวนี้มี Wi-Fi ท่านสามารถจะสั่งเปิดปิด ตั้งควบคุมอุณหภูมิ ความเร็วลมพัดลมนะครับ จากมือถือได้จากทั่วโลกนะครับ ตัวที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นขนาด 12,000 BTU นะครับ เอาไว้เรียนรู้แล้วก็ศึกษานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัว pressure gauge น้ำยาดิจิตอลนะครับ เห็นไหมตัวนี้ เขาจะบอกอุณหภูมิด้าน suction ที่หลอดน้ำยาไปเนาะ ความดันเท่าไหร่ 132 ตัวนี้เป็นน้ำยา R32 นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 14.7 เครื่องนี้ digital gauge ตัวนี้สามารถวัด superheat ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง superheat เนี่ยมีความสำคัญนะสำหรับ ช่างเครื่องปรับอากาศ บางคนคุยกันบอก superheat superheat แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร superheat และ subcooling นะครับ บอกหมดเลยนะครับ ค่าในนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันนะฮะว่า เวลาเดินเครื่องเติมยาแล้ว superheat ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ subcool จะอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าค่าไม่ได้จะมีผลอะไรยังไงนะครับ นะฮะ ถ้าท่านที่สนใจนะครับ เราจะลงมาในเพจ Facebook นะครับ แล้วก็รับสมัคร ตัวนี้เราอบรมให้ฟรีนะสำหรับคนที่เป็นช่างแอร์ และก็อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเรานะครับ เราอบรมให้ฟรีนะครับ เทคนิคการซ่อมซ่อมยังไง error code ขึ้นจะแก้ไขยังไงนะครับ ในชุดฝึกเนี่ยมันสามารถจะจำลองสถานการณ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เวลาถอดประกอบ คอยล์เย็นนะครับ ท่านจะล้าง นับ1 2 3 4ถอดยังไงบ้างนะครับ ถอดฝายังไงที่ส่วนข้างในมีอะไร โครงกระรอกถอดยังไงมอเตอร์ถอดยังไงนะครับคอยล์ร้อนเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างในหลักสูตรตัวนี้เราจะอบรมให้ฟรีสำหรับคนที่เป็นตัวแทนเรา แล้วก็ท่านผู้ที่สนใจนะครับ สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อตามเบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ